หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 27 ใช่ไหมลูก
ค่ะ
เมษายน 2566 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตบวก 3.75 ครับอยู่ที่ 1543.95 ครับแนวรับจะเป็น ตรงนี้เนาะ 1542.23 ครับถ้าหลุดก็จะเป็นจุดนี้ครับ
ค่ะ
1538.40 แนวต้านจะเป็น 1548.40 ครับ เซ็ต50เซ็ต50บวก 2.92 ถูกต้องไหมลูก
ถูกค่ะ
อยู่ที่ 934.53 แนวรับจะเป็น 932.36 ครับถ้าหลุดก็จะเป็นจุดนี้
930
930.83 ครับ แนวต้านจะเป็น 935.72 ถ้าเบรกได้ก็จะเป็น 938.43 ครับ
ก็สาเหตุที่ตลาดเซ็ตบวกเพราะว่า ดุลการค้าไทยดีกว่าคาด มีชาวต่างชาติเข้าซื้อ 1.4 พันล้านบาท แล้วก็มีนักลงทุนในประเทศซื้อสุทธิ 131.86 ล้านบาท ข่าวจากหุ้นสมาร์ทค่ะ
ภาพรวม sideway นะ
ใช่ค่ะ
sideway ไปไหนไม่ได้ครับจะหลุด 1,400 ก็ไม่ได้ ตัวที่หนึ่งครับ BTS
BTS ราคา 7.80 บาท บวก 25 สตางค์ค่ะ
เมื่อรอบก่อนเนี่ยพอจำได้ว่า8 บาทนะใช่ไหมอันนี้หล่นลงมาครับก็น่าลุ้นกลับเหมือนกันนะครับมีทยอยเข้าเก็บดู
ใช่ค่ะลดลงมา
Time Frame Day ของ BTS ครับ ก็จะเห็นว่าเป็นหุ้นทรง rebound กลับขึ้นไปเนาะแต่ว่า volume ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ถ้าดูตรงนี้นะ ถ้าดูแท่งชุดนี้จะเห็นว่า ไม่ค่อยมี volume เข้าเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
สำหรับ BTS นะครับ
BTS เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 317 ล้านบาทค่ะ
แนวรับเลย
แนวรับ 7.65 บาท แนวต้าน 7.90 บาท ถ้าทะลุได้จะเป็น 8.05 บาทค่ะ
ตัวนี้ลุ้น rebound นะต้องไปเบรก7-8 บาทก่อน
ใช่ค่ะ
ต้องไปยืน8 บาทก่อนนะครับถึงจะ8 บาท 10 สตางค์นะถึงจะลุ้น ถึงจะมั่นใจได้ว่าน่า โอเคตัวต่อไปครับ PTG
PTG ราคา 13.20 บาท บวก 30 สตางค์ค่ะ
ไอ้มันมี volume เข้าท้ายตลาดอะลูกตัวนี้ใช่ไหมปิดโดดนะครับตรงนี้ถ้าดูตรงนี้นะครับ
มีใช่ค่ะ
PTG เขาน่าจะเอาปันผลกัน เดี๋ยวพ่อขอไปดู ไอ้ PTG นะ PTG ใช่ไหม
เปลี่ยนภาษา
โอเค
PTG
PTG Enter volume เท่าไหร่
8 ซื้อเข้า8
ตรงนี้ 8 ล้าน ขาย
หนึ่ง ล้าน
1.8 แล้วก็ ATC 1.2 ล้าน นะคะ
ค่ะ
น่าจะลุ้นปันผลเนาะ
ค่ะ
ครับ PTG
Time frame day ไหม
Time Frame Day ก็หล่นลงมาเยอะนะเนี่ย ใช่ไหม
ค่ะ
หล่นลงมาจุดต่ำจะเป็น 12.80 ครับ ก็ลุ้นกลับไป 13 14 บาทอะตรงนี้
โอเค
ก็ ยังออกทรงไม่สวยนะครับขึ้นแท่งแค่วันเดียวก็ฝากเพื่อนๆพิจารณาครับจุดเบรกน่าจะเป็น จุดแรกน่าจะเป็น
หก
13.80 ตรงนี้
โอเค
แท่งยาวตรงนี้ที่ทิ้งไส้ลงมา 13.80 นะครับ ถ้ากลับไปก็ ถึงจะลุ้นเป็นหุ้นทรงกลับตัวนะครับ
PTG เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายเดียวอยู่ที่ 147 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 12 บาท 90 สตางค์ แนวต้าน 13 บาท 40 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 13 บาท 60 สตางค์ค่ะ แล้วก็ PTG มีค่ะว่าเคาะจัดปันผล 0.20 บาท กำหนดจ่ายวันที่ 19 พฤษภาคม ตั้งเป้าปีนี้โต 8-12% ข่าวจากทันหุ้นค่ะ
หุ้นอะไรรู้ไหม กิจการอะไรรู้ไหม
อะไร
ปั๊ม PT ไง
อ๋อ
ปั๊ม PT ครับ
ตัวต่อไป
ตัวต่อไป ก็คือ MTW ตัวนี้ปิดโดดนะครับถ้าดูแบบนี้นะ
ค่ะ
ครับ
MTW ราคา 7 บาท 35 สตางค์ บวก 45 สตางค์ค่ะ
มีวอลลุ่มเข้าด้วยนะตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ
ก็น่าสนใจครับว่าจะ ย่อลงมาพักก่อนหรือว่าจะไปต่อครับสำหรับ MTW ครับ
Time frame day
Time Frame Day Time Frame Day จะเป็น Sideway นะครับจุดเบรกน่าจะเป็นตรงนี้
7 บาท 45
745 นะครับถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อเพราะว่าจุดสูงสุดของเขาจะเป็น780 นะครับสำหรับ
80
ตอนที่เปิดแล้วก็ทิ้งลงมานะครับแล้วก็ค่อยขยับนะครับ ตอนนี้ก็ออกทรง ไม่มั่นใจว่าถ้าเบรกได้ก็ไปต่อเบรกไม่ได้ก็เสี่ยงหล่นเหมือนกันนะครับสำหรับ
ค่ะ
MTW ครับฝากเพื่อนพิจารณาครับ
แล้วก็
ตัวนี้น่าจะถูกใจสาย Day Trade นะครับ
คงจะอยู่ใน Overbought แล้วแหละ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
MTW เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value รายเดียวอยู่ที่ 119 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 7 บาท 15 สตางค์ แนวต้าน 7 บาท 45 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น
ตรงนี้
7 บาท 80 สตางค์ค่ะ แล้วก็ถ้า ถ้าเบรกที่ 7 บาท 80 สตางค์ได้ก็เป็น all time high ค่ะ
อ๋อเป็นไฮของเขานะครับสำหรับที่เขาเปิดตลาดมา
ใช่ค่ะ
ตัวต่อไปครับตัวนี้หุ้น run trend เราก็คือ TTB ครับ
TTB ราคา 1 บาท 47 สตางค์ บวก 4 สตางค์ค่ะ
วันนี้volume เยอะนะเดี๋ยวก็ขอไปดูนิดนึง สำหรับ TTB ครับ Control อันนี้622 ล้านใช่ไหม
ค่ะ
ซื้อเข้า361 ล้านแล้วก็ขายออก213 ล้านมี ATC ด้วยนะครับ47 ล้าน ครับก็น่าสนใจสำหรับคนที่ถืออยู่ก็ ลุ้นถือต่อครับสำหรับ TTB จุดเบรกน่าจะเป็น
TTB
1.49 ตรงนี้นะครับเป็นไฮของเขานะ
ใช่ค่ะ
ครับถ้าเบรกได้ก็ไปต่อครับ
TTB เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value Ready อยู่ที่ 906 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 44 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 49 สตางค์ ถ้าทะลุได้ก็เป็น All Time High ค่ะ
ส่งแบบนี้นะครับส่งแบบนี้ก็คือขึ้นไปสูงสุดที่ 1.49 ทิ้งลงมาแล้วด้วยนะครับก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะไปต่อนะครับสำหรับ TTB ตัวต่อไปครับ AWC
AWC ราคา 5 บาท 35 สตางค์ บวก 5 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้เหมือนจะปิดโดดท้ายตลาดนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ บ่าย 3นะครับลงมา
อันนั้นบ่ายของวันที่ 25
เอาเหรอ เอา time frame 15เนี่ย ก็เดี๋ยวไปดู ทรงเขาก่อนเนาะ time frame day เป็นหุ้นขาลงนะเนี่ยใช่ไหม จุดต่ำจะเป็น5 บาท 20นะครับตรงนี้นะครับไม่หลุดนะครับตรงนี้แล้วก็เด้งกลับขึ้นมานะครับ กลับขึ้นมาก็น่าจะเล่นสั้นในกรอบได้นะ
ค่ะ
ประมาณ5 545 กับ 520 ประมาณนี้นะครับก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับก็แต่ว่า เขาเรียกว่า กิจการเขาก็ถือว่าโอเคนะสำหรับพอนะ
ค่ะ
สำหรับ AWC ครับ
AWC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value Ready อยู่ที่ 125 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 5 บาท 25 สตางค์ แนวต้าน 5 บาท 45 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 555 ค่ะ
5.55 ครับ5 บาท 55 สตางค์ ครับตัวต่อไปครับ
ต่อไป
หุ้น U
ตัวนี้เป็นกระต่ายแล้ว
เปลี่ยนเป็น Rabbit แล้วนะครับ Time Frame 15 นาทีก่อนเนาะ
ค่ะ
ทำไมมัน U มันทรง ตีกลับล่ะหรือยังไงมันมี volume เข้าล่ะ
มันมีช่วงท้ายตลาด
อันนี้ใช่ไหม
ใช่นิดนึง
พ่อก็ว่ามัน sideway เพื่อยืนระยะเฉยๆนะ ก็เลยติดสแกนลูกใช่ไหม
ค่ะ
ดูทรงครับ ทรงก็คือลงมาสุดๆที่73สตางค์นะครับตรงนี้
อันนี้แนวรับหรือเปล่า 73
73 สตางค์ครับตรงนี้สุดๆแล้วนะครับแล้วก็ตีกลับไปที่77น่าจะเล่นสั้นได้ครับ ถ้าจะ rebound กลับไปจริงๆนี่ต้อง99สตางค์ก็หรือบาทหนึ่ง
บาทหนึ่งได้
ถึงจะลุ้นเป็นหุ้นทรงกลับจริงๆนะครับ
และปิดราคา 77 สตางค์บวก 3 สตางค์ค่ะ เป็นหุ้นเทรนขาลง เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 16 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 73 สตางค์ แนวต้าน 80 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 83 สตางค์ค่ะ
ตอนนี้ก็เปลี่ยน sector แล้ว เป็น holding เห็นไหมเนี่ยลูกเห็นไหม holding ก็คือเกี่ยวกับการเงิน
เกี่ยวกับการเงิน
เปลี่ยนเป็นสินเชื่ออะไรพวกนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็เปลี่ยน sector แล้วครับก็ฝากเพื่อนไปหาข้อมูลเพิ่มเติมครับสำหรับ Rabbit กระต่าย ตัวต่อไปครับ Plat
แพลตราคา 3 บาท 48 สตางค์บวก 14 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ซิ่งนะ
สิ่ง
Plat ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับน่าจะเล่นในกรอบได้นะครับ 3.28 นะครับกรอบล่างนะครับกรอบบนก็จะเป็น 350 ประมาณนี้นะครับ
50
ดู time frame day ของเขาจะเป็นทรงหุ้นขาลงนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าขึ้นแท่งมาวันเดียว
ขึ้นแท่งมาแล้ว
ก็ จุดเบรกขึ้นแท่งก็จะเป็น ตรงนี้
3570
372 แต่ว่าต้านแรกน่าจะเป็นตรงนี้แหละ 356 ครับ ใช่354 354 ครับตรงนี้ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับหุ้นแพลตหุ้นทรงขาลงครับวอลลุ่มไม่ค่อยมีแต่ดีดดิ้นแล้วกันนะครับ
54 56 แฟลตเป็นหุ้นเทรนขาลง เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 12 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 38 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 56 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 64 สตางค์ค่ะ
ตลาดก็ยังไม่ถือว่า rebound นะลูกนะ
ค่ะ
ก็ฝากเพื่อนๆที่เทรดอยู่ก็ ฝากพิจารณาครับ ตัวต่อไป
ต่อไป
ECF ตัวนี้เหมือนจะติดสแกนลูกบ่อยนะ
พวก EECC ทั้งหลายเนี่ยติดสแกนบ่อยมากเลย
เหรอ
ECF ราคา 1 บาท 43 สตางค์บวก 1 สตางค์ค่ะ
ครับจุด รับน่าจะเป็น 1.39 เนาะตัวนี้นะครับ3
ค่ะ
1.39 แล้วก็ บนจะเป็น 1.46 ครับกรอบบนนะครับถ้าเล่นในกรอบก็จะเป็นแบบนี้ครับ Time Frame Day จะเป็นหุ้นทรงแบบนี้ครับ โค้งลงนะ แต่ว่ามีวอลลุ่มเข้าเหมือน
volume เข้า
กันนะครับก็
มี volume เข้าก็เลยทำให้มันดูเหมือนว่า sideway อยู่ แต่ว่าความจริง
มันจะขึ้นขา B แล้วก็ลงต่อเปล่าต้องไปดูครับจุด rebound น่าจะเป็นนี้ 1.56 นะครับตรงนี้นะครับ ถ้าจะกลับนะ
ค่ะ
ครับ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาด้วยครับสำหรับ ECF
ECF ราคา ECF เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 21 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 39 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 46 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 49 สตางค์ค่ะ
ไม่รู้ไม่ย่อให้พอดีอ่ะจะได้ไม่ต้องซุกไปซุกมา หรือมันเป็นแนวของวัยรุ่น ตัวต่อไปครับ KTMS พอพูดถูกไหมเนี่ย
ถูกค่ะ
โอเค
KTMS ราคา 4 บาท 30 สตางค์ บวก 10 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ติดสแกนบ่อยนะ ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ยังมาเรื่อยๆนะครับก็ฝากพิจารณาเกี่ยวกับไตอะไรที่ลูกพูดป่ะ
ว้าว ใช่ค่ะ เหมือนจะมีข่าวเกี่ยวกับ อะไรเครื่องไตอะไรสักอย่าง
ไตเทียม
ไตเทียมใช่
ทรงไซด์เวย์นะครับนี่ กรอบบนน่าจะเป็นตรงนี้438นะครับกรอบล่างจะเป็นตัวนี้แหละ อันนี้ เอาแท่งสุดท้ายของตัวนี้ 4.12 นะครับกรอบล่างครับก็ฝากพิจารณาเพราะว่าวอลลุ่มยังไม่ไปไหนมาไหนครับ
12 โอเค KTMS เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ธุรกิจทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 9 ล้านบาทค่ะ
ปิดโดดเลยลูก
ใช่ค่ะ
ปิดโดดท้ายตลาดนะครับทำให้วอลลุ่มเข้ามาอัดท้ายตลาดนะครับ ทำให้เขาปิดโดด
KTMS แนวรับ 4 บาท 18 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 38 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 48 สตางค์ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนพี่ๆคนไหนที่เก็บตามเราตั้งแต่วันนั้น
วั นนั้นแหละ
วันนั้นวันที่เราจำไม่ได้นะครับก็น่าจะ มีกำไรอยู่นะครับแล้วก็
ค่ะ เขาจะ
อีกตัวหนึ่งที่ว่าสนใจแต่ทำไมมันไม่มีลงให้ดู
ตัวไหนอ่ะ
อะไรอะ Proud อ่ะ PROUD
วันนี้ไม่ติดไม่ใช่หรอ
ไม่ติดอ่ะ
ไม่ติด แล้วก็ KTMS จะออกปันผลวันที่
พอเห็นอยู่แบบ
3 พฤษภาคมค่ะ
มี CMO ด้วยอ่ะ
นี่
ติดสแกนด้วยอ่ะ
ก็เห็นมันติดลบแล้วมันมีปิดเขียวท้ายตลาด
เอาเหรอแล้วพอไม่ได้ใส่ในตารางไง
ไม่ได้ใส่
อ้าวโอเคต่อครับ CMO
CMO ราคา 2 บาท 80 สตางค์ ติดลบเท่าไหร่ 12 สตางค์หรือเปล่า
ใช่ไหม12 สตางค์ครับ แล้วก็ เด้งท้ายตลาด
ลงมา ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต่อครับ
C ดู time frame day
Time Frame Day ลูกนำพ่อแล้วเนี่ย ลงมาสุดๆที่2.70 บาทครับแล้วก็เด้งกลับไปปิดที่2.80 บาทครับจุด rebound น่าจะเป็น3
นี่แหละ
บาทนู่นแหละ
ค่ะ
ครับ
ก็ CMO เป็นหุ้นเทรนขาลง เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ธุรกิจจัดงานไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับงานบันเทิง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 7 ล้านบาทค่ะ แนวรับก็
เอาแนวรับเพราะ
2 บาท 70 สตางค์
2.70 บาทนี่แหละ เดี๋ยวพ่อไปดูให้ก็ได้
แนวต้าน
แนวต้าน
2 บาท
ต้านแรก282ถ้าเบรกได้จะเป็น 2.90 ครับสำหรับ CMO ครับเขียนไว้หน่อยเดี๋ยวพ่อเอาลงตารางให้นะคะ
แล้วก็มีหุ้นบิ๊กล็อตเข้าก็คือ
เฮ้ยเดี๋ยว CMO เขามีข่าว พ่ออ่านแวบๆแต่พ่อไม่รู้ว่าลูกจะเลือกไง CMO เขามีข่าวมีเพื่อนในกลุ่มหุ้นสมาชิกส่งมาให้อ่านด้วยนะครับในกลุ่มไลน์เรานะ
ค่ะ
ครับผมอ่านแวบๆนะครับก็ฝากเพื่อนไปหาข้อมูลว่าเขามีข่าวเหมือนจะไปลงทุนเกี่ยวกับ อะไรสักอย่างเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษพ่อจำไม่ได้นะครับก็ฝากเพื่อนไปหาข้อมูลด้วยนะครับสำหรับ
โอเค
CMO ตัวต่อไปครับ
หมดแล้ว
<laughs> ครับมีบิ๊กล็อตที่ลูกพูด
บิ๊กล็อตก็มี HMPRO จำนวน 16 ล้านบาท BEM 10 ล้านบาท
ค่ะ
OTO จำนวน 8 ล้านบาท แล้วก็มี CIG จำนวน 3 ล้านบาทค่ะ
ครับ
แล้วก็มี Warrant ที่น่าสนใจก็คือ ซาบาย Warrant 2 ค่ะ ก็ OTO Warrant 1 ด้วย
เอาแล้วมันมีหุ้นเข้าตลาดพรุ่งนี้ ได้ดูไหม
ไม่ได้ดู
PLT นะครับเทรดวันแรกวันที่ 27 เมษายนครับราคา IPO 1.55 บาท ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ CMO ตะกี้ที่บอกว่าเขาขยายธุรกิจมิวเซียม เห็นไหม ชูไฮไลท์นำเทคโนโลยีดิจิตัลนะครับแบรนด์ Experience นะครับ Experience นะครับ อันนี้เป็นข่าวจากแม่มดน้อยนะครับ
แม่มดน้อยของมิติหุ้น
อันนี้ก็คือสมาชิกเราส่งลงในห้องหุ้นนะครับ
ค่ะ
ก็ฝากเพื่อนคนไหนที่ เข้าสมาชิกก็เรียนเชิญนะครับหุ้นเราจะมี600กว่าคนในสมาชิกนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับหุ้นสิ่งดีที่ไทยครับโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ